สวัสดีครับ เรามาพบกันเป็นตอนที่ สิบสอง นะครับ ในหัวข้อของ Kaizen IoT สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาตอบคำถามจากทางบ้านนะครับคำถามคือว่าอยากให้ผมอธิบายเพิ่มเติมถึงความแตกต่างระหว่างแนวคิด Kaizen IoT กับ SCADA หรือ Industrial IoT ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตอธิบายแนวคิดพื้นฐานในการพัฒนางานเข้าสู่ Kaizen IoT อย่างนี้แล้วกันนะครับ หนึ่งก็คือว่าในการแก้ปัญหานะครับ เราพยายามจะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุของปัญหา อย่าพยายามแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ อันนี้สำคัญนะครับว่าสำคัญมากเลยในการที่ท่านจะเลือกใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยนะครับ ถ้าเราไปเน้นที่ปลายเหตุของปัญหานั้น จะกลายเป็น cost มากกว่าจะกลายเป็น value นะครับสองนะครับแนวคิดในการปรับปรุงงานนะครับ เราจะเน้นปรับปรุงงานแบบออฟไลน์ ความหมายคือเราจะไม่พยายามไปเปิดเครื่องจักรหรือไปยุ่งกับเครื่องจักร เครื่องจักรก็อยู่ของเครื่องจักร คนทำงานก็อยู่ของคนทำงานนะครับ เราเพียงใช้อุปกรณ์ตัวนี้ฮะเป็นสื่อกลางเชื่อมต่อระหว่างเครื่องจักรแล้วก็คนเท่านั้นเองนะครับนี่สำคัญนะครับสามนะครับ เรามีความเชื่อว่าคนหน้างานคือคนที่รู้ปัญหาดีที่สุด เพราะนั้นอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับ เราต้องพยายามให้คนหน้างานนั้นสามารถเข้าถึงเครื่องมือเหล่านี้ และเอาเครื่องมือเหล่านี้ไปใช้ในการแก้ปัญหาสี่นะครับศัตรูของ Kaizen คือความสมบูรณ์แบบ เพราะนั้นเราต้องการใช้เครื่องมือเหล่านี้นะครับ แบบง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ ในการวิจัยในการทดลองความคิดเบื้องต้นของเรานะครับ อย่าพยายามไปขี่ช้างจับตั๊กแตนลงทุนมากเกินความจำเป็นไปนะครับ ข้อห้านะครับ ต้องพยายามทำสิ่งที่มองไม่เห็นให้มองเห็น หมายความว่าสมัยก่อนนี้นะครับ เราใช้ความรู้สึกในการทำงาน จากนี้ไปนะฮะเราต้องพยายามเปลี่ยนจากความรู้สึกนะครับ มาเป็นตัวเลขให้ได้ โดยใช้เครื่องมือเหล่านี้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นหัวใจพื้นฐานเลยนะครับ ของการพัฒนางานแบบ Kaizen IoT นะครับ ตอนนี้มาดูความแตกต่างกันครับ ผมทำตารางนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อง่ายขึ้นในการแยกความแตกต่างระหว่างแนวคิด Kaizen IoT กับ SCADA หรือ Industrial IoT นั่นเองนะครับ คือถ้ามองมิติของการลงทุนนะครับ Kaizen IoT จะลงทุนค่อนข้างน้อยขณะที่ SCADA จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับความซับซ้อนของโปรเจกต์นะครับ ส่วนระยะเวลานะครับ Kaizen IoT ก็ช่วงสั้นนะครับ ไม่เกินหนึ่งเดือนต้องจบนะครับ แต่แนวคิด SCADA นะครับอาจจะเป็นช่วงยาวมากกว่านั้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของโปรเจกต์เช่นเดิมนะกันนะครับสามนะครับ การเปลี่ยนแปลง Kaizen IoT จะค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ลองไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆวิจัยไปเรื่อยๆนะครับ แต่ขณะที่แนวคิด SCADA ฉับพลันนะครับ แล้วก็จบเร็วเป็นแนวคิดของทางวิศวกรรมมากกว่านะครับ ข้อสี่นะครับก็คือการเน้นแตกต่างกันนะครับ Kaizen IoT จะเน้นที่คนและก็เทคโนโลยีที่มีอยู่ทั่วไปตามท้องตลาด นะครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ สามารถใช้เซ็นเซอร์อุปกรณ์ต่างๆในเกรดของ Education หรือการศึกษาก็ได้นะครับส่วนแนวคิด SCADA นะครับพวกนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีเฉพาะด้านสำหรับวิศวกรควบคุมเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปแตะตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับค่อนข้างซับซ้อนนะครับแล้วก็ต้องใช้เวลานะครับถ้าเราไม่ได้เรียนจบทางนี้มาผมเชื่อว่าเป็นงานที่ลำบากนะครับไม่ง่ายๆเลยนะครับ เพื่อเข้าใจมากขึ้นนะครับผมขออนุญาตอธิบาย ตัวอย่างแล้วกันนะครับว่าการที่เราเข้าใจข้อจำกัดของเครื่องมือนะครับแล้วก็เครื่องจักรนะครับเราจะประยุกต์ใช้แนวคิด Kaizen IoT ไปช่วยในการทำงานได้อย่างไรนะครับโรงงานแห่งนี้นะครับมีเครื่องจักรค่อนข้างเก่า แต่ว่าทางผู้บริหารนะครับก็ต้องการส่งเสริมให้ใช้แนวคิด Kaizen IoT ไปช่วยในการปรับปรุงงานนั่นเองนะครับ เครื่องจักรเครื่องนี้นะครับไม่มีไฟอันดง หรือสัญญาณไฟแจ้งเตือนนะครับกรณีเกิดเหตุการณ์ผิดปกติขึ้นมานะครับไฟที่ตู้จะโชว์สีแดงเราเพียงแต่ใช้เซ็นเซอร์นะครับ light sensor จี้ไปตรงไฟตำแหน่งสีแดงนะครับแล้วก็ทำการ บันทึกข้อมูลด้วย Arduino นะครับแล้วก็ควบคุมส่งสัญญาณมาที่บอร์ดตัว ดี ซี ยู นะครับแล้วก็แสดงผลผ่านไฟโคมไฟอันดงนะครับให้ทุกคนมองเห็นในภาพได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นเราเข้าใจเงื่อนไขของบอร์ดนะครับว่าเป็นบอร์ดระดับของ Education นะครับแล้วก็เข้าใจเงื่อนไขของตัว เครื่องจักรที่มีอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราไม่สามารถจะเอาอุปกรณ์เหล่านี้ ไปเก็บค่าที่มัน precision ของเครื่องจักรได้นะครับเราใช้มันเพื่อแจ้งเตือนเมื่อเกิดเหตุการณ์ผิดปกติขึ้นแล้วก็บันทึก downtime ของเครื่องจักรนั่นเองนะครับโอเคนะครับอันนี้คือหลักการง่ายๆนะครับหากท่านนะครับมีคำถามหรือข้อสงสัยประการใดนะครับสามารถทิ้งคำถามไว้ได้หรือติดต่อทางสมาคมก็ได้นะครับขอบคุณมากครับเจอในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ